ไปที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเบิงเรื่องของการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการงดเผานั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะโดยจังหวัดมหาสารคามเพิ่นมีการขับเคลื่อนนะคะมหาสารคามเกษตรนะคะปลอดการเผา Zero Burn นะคะมุ่งสร้างมหาสารคาม มหานครปลอดการเผานะคะซึ่งงานนี้นะคะคุณผู้ชมคะท่านพ่อเมืองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเพิ่นก็สร้างสีสันโดยการแข่งขันวิ่งผลัดก้อนฟางข้าวค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันนะคะโดยกิจกรรมในมื้อนี้ค่ะจัดขึ้นภายใต้โครงการของจังหวัดมหาสารคามเกษตรปลอดการเผา Zero Burn นะคะมุ่งสร้างมหาสารคามมหานครปลอดการเผาจัดขึ้นที่กลุ่มแปลงใหญ่เขาบ้านหนองบุญชูนะคะตำบลอูทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามซึ่งก็มีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีเปิดก็มีการลั่นฆ้องก่อนนะคะซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนเกษตรเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรสร้างวิทยากรด้านการทำการเกษตรปลอดการเผาร่วมทั้งสร้างชุมชนเกษตรปลอดการเผาต้นแบบโดยร่วมกันเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ช่วงวิกฤตหมอกควันร่วมทั้งมีการจัดทำแปลงนำร่องสาธิตเทคโนโลยีและการจัดการเศษวัสดุทดแทนการเผาเพื่อให้เกษตรกรมีความเข้าใจและก็คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการเผาในพื้นที่เกษตรและก็สามารถนำความรู้นี้ล่ะค่ะไปถ่ายทอดสู่ชุมชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะคะโดยทางสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามร่วมกับบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดร่วมเดินหน้ารณรงค์ให้เกษตรกรไทย ร่วมใจปลอดการเผาในพื้นที่การเกษตรอย่างยั่งยืนด้วย สาม อาร์ โมเดลหรือว่า สาม เปลี่ยนนั่นก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการปลูกพืชชนิดเดิมแบบบ่เผา และก็เปลี่ยนชนิดพืชนะคะโดยมีการปรับเปลี่ยนชนิดพืชที่ปลูกบนพื้นที่สูงจากพืชไร่เป็นไม้ผลพืชเศรษฐกิจแบบผสมผสานที่มีมูลค่าสูงและสุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นพืชทางเลือกนั่นเองนะคะซึ่งนอกจากนี้แล้วนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นก็ได้นำทีมนะคะหัวหน้าส่วนราชการร่วมกับพี่น้องประชาชนในงานค่ะเพิ่นมีการวานปอเทืองอันนี้คือบรรยากาศของการแลนเอ่อ
อันกองฟาง
เอาก้อนเฟืองนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
วิ่งพัดซะซะว่าอืม
วิ่งวิ่งวิ่งพัดก่อนก่อนเฟื่องเขา
ค่ะอันนี้ก็คือพ่อเมืองเพิ่นการร่วมกิจกรรมนำนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามสุดเพิ่นใส่ในกระนุ่งสินเพราะว่าผู้ที่ไปร่วมกิจกรรมนี่ก็คือไปแบบโอ้โหม่วนกันเลยเนาะ
โอ้แต่ว่าก่อนก่อนฟางก่อนหนึ่งนี่ก็หนักเติบอยู่เด้อค่ะพี่กุ้ง
ค่ะอันนี้ก็คือไม่เน้นเอ่อเขาเรียกว่าไม่เน้นรางวัลนะเน้นมีส่วนร่วมนะคะแต่จังไหนก็ตามค่ะก็ขอความร่วมไม้ร่วมมือพี่น้องประชาชนหากพบการ
ไม่
เผาเศษวัสดุในพื้นที่การเกษตรก็ให้ดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งจะมีการตั้งชุดปฏิบัติการสามมาตรการนะคะนั่นก็คือเจอจับปรับนะคะก็เจอเป็นดับจับมือคุยปรับเปลี่ยนบ่เผาแจ้งเหตุไปยังสายด่วนฉุกเฉินหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะคะสำหรับพื้นที่หรือว่าสายด่วนกับหนึ่งสามหกสองสำหรับพื้นที่ป่าและก็มีสองเบอร์นะคะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือหนึ่งสามหกสองกับหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะคะซึ่งเกษตรกรนะคะหยุดเผาในพื้นที่เกษตรได้แล้วก็จะได้หาดีคืออากาศดีสุขภาพดีเศรษฐกิจดีสิ่งแวดล้อมดีและก็ยังได้ปุ๋ยที่ดีจากธรรมชาติมุ่งให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งมีคุณภาพชีวิตที่ดีใส่เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมและก็มีการสร้างรายได้ที่มั่งคั่งมั่นคงนั่นเองนะคะอ่าไม่เน้นรางวัลนะ
เน้นเข้าร่วม
อืม